สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ก็มาพบกับคุณ KruBennie แล้วนะคะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ การเคลื่อนที่ของสัตว์นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่ามีสัตว์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เอ๊ะ สัตว์แต่ละชนิดเขาเคลื่อนที่กันอย่างไรบ้าง และใช้อวัยวะส่วนใดในการเคลื่อนที่ค่ะ ในการเคลื่อนที่ของสัตว์นะคะ นักเรียนก็จะทราบอยู่แล้วว่า สัตว์เนี่ยมีมากมายหลากหลายประเภทเลยนะคะ โดยการเคลื่อนที่ของสัตว์เนี่ย อวัยวะที่เป็นส่วนที่ในช่วยให้สัตว์เนี่ยเขาสามารถเคลื่อนที่นะคะ อวัยวะส่วนแรกเลยก็คือขา นะคะ ใช้ในการเดินวิ่งกระโดดแล้วก็คลาน ซึ่ง ตัวอย่างนะคะ สัตว์ก็อย่างเช่นสุนัขนะคะ เต่า แล้วก็กบ ค่ะ ก็สัตว์ประเภทนี้ก็จะมีขานะคะ ที่จะช่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ปีกค่ะ ก็ใช้ในการบิน ก็ต้องเป็นสัตว์ที่มีปีกอย่างเช่นนก ผึ้ง และก็ผีเสื้อค่ะ อันนี้ก็แค่ตัวอย่าง สัตว์บางชนิดเท่านั้นนะคะ ที่คุณครูนำมานะคะ ต่อไปค่ะ การใช้กล้ามเนื้อ ก็ ใช้ในการเลื้อยนะคะ สัตว์อะไรคะที่ สามารถเลื้อยได้ นักเรียนจะต้องตอบ จะต้องนึกถึงสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกเลย ก็คือสัตว์ชนิดอะไรคะ งูนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ครีบ ใช้ในการช่วยในการว่ายน้ำ เอ๊ะ แสดงว่าสัตว์ชนิดนี้จะต้องอยู่ในน้ำแน่นอนค่ะ ก็คือสัตว์อะไรคะ ปลานั่นเองค่ะ ที่มีครีบ เพื่อที่จะช่วยในการเคลื่อนที่นะคะ ทีนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์ เราลองมาดูสัตว์แต่ละชนิดที่คุณครูยกตัวอย่างมา หก ชนิดนี้ค่ะ ว่าแต่ละ สัตว์ แต่ละประเภท แต่ละตัวที่นักเรียนเห็นตรงหน้าจอเนี่ย เขาเนี่ย ใช้อะไรในการเคลื่อนที่ และเขาเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ อย่างภาพแรกเลยค่ะ แมว แมวใช้ปีกหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ แมวไม่สามารถบินได้ ไม่มีปีกใช่ไหมคะ แต่แมวมีอะไรคะ มีขานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ขาในการเดินแล้วก็วิ่งค่ะ ต่อไปค่ะ โอ้ยง่ายจังเลยค่ะ งูค่ะ ใช้ในการเลื้อย โดยใช้อะไรคะ กล้ามเนื้อค่ะ ต่อไปค่ะ ปลา ปลามีอะไรคะ ที่ช่วยในการว่ายน้ำก็คือครีบนะคะ ต่อไปค่ะนกค่ะ นกมีทั้งขาและมีทั้งปีกเลย นกก็สามารถเดินได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีขา แต่เมื่อมันอยู่บนฟ้า มันก็ใช้ปีกในการเคลื่อนที่ ในการบินนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเต่านะคะ เต่ามีสี่ขาใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่องช้า เพราะว่าเต่าจะให้มันสามารถวิ่งได้ไหมคะ ที่มีนิทานว่ากระต่ายกับเต่าใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องเคยได้ยินนิทานเรื่องนี้แน่นอนค่ะ ซึ่งกระต่ายกับเต่า ถ้าวิ่งแข่งกันจริงๆแล้ว ใครจะชนะคะ แน่นอนต้องเป็นกระต่ายนะคะ ถ้าในนิทานกระต่ายไม่แอบไปนอนนะคะ หรือว่าประมาทตกประมาทเต่าที่เชื่องช้านะคะ เพราะว่าทำไมมันถึงเชื่องช้าคะ เพราะมันคลานนั่นเองค่ะ ก็มีขาไว้ช่วยในการคลาน ต่อไปกบนะคะ ก็มีขาไว้ช่วยในการกระโดดค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตัวอย่างสัตว์แต่ละชนิดและก็การเคลื่อนที่ของสัตว์นะคะ นักเรียนก็ลองไปสังเกตดูนะคะ สัตว์เนี่ยมีทั้งสัตว์เลี้ยงและก็สัตว์ป่า หรือสัตว์มากมายเลยที่อยู่รอบๆตัวของเรา นักเรียนลองไปสังเกตดูนะคะ จากในบ้านของเราก็ได้ ถ้าใครเลี้ยงสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสุนัข ปลา หรือว่าแมว ลองไปสังเกตดูค่ะ ว่าสัตว์ที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยมีลักษณะอย่างไร แล้วมันเคลื่อนที่อย่างไร แล้วเมื่อนักเรียนออกไปด้านนอก ไปเจอสัตว์ต่างๆ ก็ลองสังเกตดูนะคะ ว่าสัตว์ชนิดนี้เนี่ยคือสัตว์อะไร และมันใช้อะไรในการเคลื่อนที่ค่ะ สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันในบทต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ